ครับ มื้อนี้ครับ หวัดดีสำหรับเช้านี้ครับ มื้อนี้จะให้เบิ่งทีเด็ด น้ำผึ้งเนาะครับเนาะ น้ำผึ้งคู่มื้อนี้ให้พี่น้องซื้อแบบนี้เลยครับเด้อ ซื้อน้ำผึ้งแบบมาปั้นเอาเองครับ นี่ครับ ซื้อแบบมาปั้นเอาเองเลยครับ 1 กิโลพอดีครับ ปีนี้ช่วงนี้เพิ่นขายโลละ 350 บาทครับพี่น้องครับ น้ำผึ้ง ตอนนี้เขาเอิ้นน้ำผึ้งเดือน 5 เดือนเมษานี่คือเป็นน้ำผึ้งเดือน 5 เป็นน้ำผึ้งชั้นยอดครับ น้ำผึ้งที่เด็ดสุดยอดสมุนไพรล้วนๆ ครับ แม่ของเพิ่นสิไปบินตอมเกสรมาสะสมมาเพื่อสิมาเป็นน้ำผึ้ง บ่แม่นธรรมดาครับ เพื่อจะหาได้ เป็นของหายากครับ 1 กิโลพอดีครับพี่น้อง ซื้อมาไว้เลยครับ ผู้ใดต้องการซื้อมาไว้ เดือน 5 ครับผม น้ำผึ้งเดือน 5 โลละ 350 บาท ให้ซื้อแนวนี้ครับพี่น้องครับ คันซื้อแบบใส่ขวดมิจฉาชีพมันหลาย การต้มตุ๋นมีทุกรูปแบบ ผู้ลางคนก็เคี่ยวน้ำตาลใส่ มันหายาก แต่ว่าหั้นอยากได้เงินหลายๆ ก็เคี่ยวน้ำตาลใส่ เฮาซื้อมาไว้คราวเดียวก็บูด กินก็บ่ได้ ส้มครับ เป็นฟองฟ้าๆ ผู้ใดต้องการก็คือสั่งเขาเอามาปั้นเอาเอง มันจั่งค่อยทันโลกครับ คันบ่ซั้นบ่ได้ดอก เพราะว่าเขา โอ้ หัวดีหลาย ผู้หัวดี หัวดีอีหลีครับ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บใส่ มาขายให้เฮา ตัวนี้คือเตือนภัยเนาะครับเนาะ สำหรับอันคอน้ำผึ้ง พวกมักน้ำผึ้ง มักน้ำหวานก็คือซื้อแบบนี้แหละครับ คันผู้ใดอยากได้ก็ทักทายมาเด้อครับ เพราะว่าน้องชายเพิ่นหาผึ้งขายนะครับ โลละ 350 บาทครับ พอได้อยู่ครับ คันผู้ใดสนใจก็สั่งโลดครับ ทักทายมา เพราะว่าเอาแบบนี้แหละครับ มันจะค่อยชัดเจนครับ แนะนำให้สำหรับพวกมักน้ำผึ้งเด้อครับเด้อ อย่าให้เขาบีบให้ อย่าซื้อเป็นขวดครับ ต้องเอาแบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องกับน้ำหวานนี่แหละครับ สวัสดีครับ